ไว้ แบ่งกันกินเด้อ เด้อไปต้มแบบเพื่อพาเห็ดหาเด้อบอกไม่สุกเด้อ
จะเด้อ เลย
ไปไปหาลาผูกไป ไปบอกเล่าว่า มันต้มมันเก่าไม่แล้วแล้วให้เราต้มให้กิน สองถุงพี่น้องเราว่าให้ครับแต่ว่า แต่ได้ว่าขายในห้างประมาณสี่ถ้วยให้พิเศษว่าซั่นซะเนาะ
มีซุปเอาเพอ ยังไม่ทันต้มเด้อ
เอ้ย
เมื่อไหร่เราจะจะต้มเอาเอง
เออไว้กินตอนเที่ยงตอนแรงก็สุดแล้วแต่
พ่อ พ่อหน่อยหนึ่ง
เออ มาแต่ไสครับ
ได้ต่อไปอยู่หน้า
ฮะ
นั่นก็ไปต่ออยู่นะ
เออมาแต่หน้าปกต่อเออไปยังหน้าปกต่อนะ
ก็อยู่ห้องแกงยึดนี่แหละพากันนอนเลย
เราจะไปแกงเบ็ดแต่พากันนอนเลย บ่ได้แกงหัวเบ็ดซ้ำ
แกง
อ่า จะมาตอนใดจะมา
มาเมื่อกี้
มากินนี่เออพากันไปซื้อเป๊ปซี่กินครับ เออ อายุเร็ว
เดือนสิบเก้า
คือว่าห้องสุดท้ายเนาะภายในเนาะ
เนี่ย
มื้อนี้นี่แล้วบ่นี่
แผนการกันในนั่นแหละ
<laughs> แผนการก็จะให้มันแล้วมื้อนี้แล้วติภายในเนาะ เพราะว่า
เพราะในชายได้ยังผู้ช่วยได้ไว้กับเฮาผู้ขึ้นกับพระ
เอ่อ
ได้แล้ว
แล่นกอยปูนแน่จัก จักน้ำแน่เราก็
อ่า แต่ว่าคือสิทันอยู่เบิ่งทรงมื้อนี้เนาะ
แทน
เฮ็ดเฮ็ด เฮ็ดหมุนไปเฮ็ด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 อืม ไปเบิดใช่แล้ววะพี่ ขี่มาพี่ ขี่มาขี่มาบุไปยังป่าดงพงไผ่อยู่นะ เอ็ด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 ตกน้องตกน้องโอ้ย โอ้ยบ่อนมันแปลนกับบ่ขี่อย่างเนาะหมุนไป อ่ะพี่อ่ะพี่ ใช่แล้วบอกให้มาพี่หมดไปเลย อ้าวสายผ่าเอ้ย <laughs> เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ ใช่ เปิดภาพเปิดกล้องขึ้นมาก็อยู่ทางเฮือนทางซานของน้องสายฟ้าเด้อพี่น้องเด้อมื้อนี้เนาะตอนเช้าขึ้นมาทางพี่ก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะทางเบิ่งตอนเที่ยงก็ยังบ่ฮู้ว่าสิได้ไปทางใดต่อพี่น้องเอ้ยเนาะ <laughs> มีก็ใส่เสื้อกาบพี่น้องเอ้ย <coughs> เบิ่งคือว่าสีหนาวๆอยู่ได้มื้อเช้านี่มาพุ่นมาฮอดพี่พุ่นฮ้อนพี่น้องเนาะ เอ๊บโอ้ตู้ตำไปเบิดอันนี้บ่ได้ชนเนาะ โพดโพ อืม เอากะทักทายสบายดีเด้อสบายดีพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี กันเบิดสุขูสุคนบ่ว่าสิอยู่ฝั่งลาวฝั่งไทยและก็อยู่ทางต่างประเทศเนาะ การยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสายกกสายบุญเพื่อพบพ้อกันกับน้องพัดไซ อีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเช่นเคยเนาะ อ่ามามื้อนี้ก็มาหาน้องสายฟ้าพี่น้องก็เอาเพอเอาหยังมาต้อนน้องเพิ่นพี่น้องเอ้ยพอดีว่า ออกไปหลายมื้อแล้วแหละเนาะว่าเสียมาวันนี้ก็ลืมพี่น้องเอ้ย วันนี้ก็บ่ได้มากินอยู่บ่เพอ
กิน
อยากบ่
ได้
เออ อาบอยู่บ่น้ำบ้านนี่
อาบได้
อาบบ่
คืน
อาบกับไผ
อาบจับ อาบจับปะ
อาบกับป้า อืมป้าอาบให้
บ่ บ่อาบเอง
อาบเอง
เหนื่อยสูบน้ำเอง
อ่า
แล้วพดพัดแล้วพดต้นหมอแล้วเขาก็ไปอาบ
อืม หดแล้วบ่มื้อนี้
พดแหละ พดบัวหนึ่งพักก็พดสอง
อ่า
บัวนานละบัว
อันละบัว
บัวแก้วมาหามื้อนี้
เออ หดแต่เช้าพุ้นติ
เลย
อ่า อืมสบายดีเด้
บุญทวีก็มาเลย สบายดีปะลุง
เออบุญทวีมาแต่ไส
ก็คือเราเห็น อันอย่างขึ้นมากิน
เพิ่นมาแต่ไสเด้
เขาก็บ่ฮู้
เพิ่นหากมานี่บ่
จันแม่นเว้ย
เออเอาคืนนี้เพิ่นไปนอนนำบ่ซะ
บ่ได้
ไปนอนนำกันคืนนี้
เมื่อคืนนี้เขานอน เมื่อคืนนี้เขาก็นอน
จะนอนกับไผคืนนี้
กับภาษา
นอนกับพ่อสร้าง
เลย
อืมแม่ป้านอนกับไผ
นอนคนเดียวเรา
เอ้า เจ้าไปนอนนำลาวซ้ำ
เรานอนดึกเขาแผลลักไล
นอนนอนเด็ก
โดย
ลกลายยังอะนะ
เราเสียงปากเราดังเด้มันคนละห้องได้ยังหดห้องเขาผูก
อ่าเสียงปากเขาดังบ่เขาบอกดัง
โดย โดย
เขาบอกกับไผบอกดัง
เราลมโทรศัพท์เรานอนดึก
อืมลมซับตอนเด็ก เขาลมกับไผน่ะลมกับผู้บ่าวบ่
โอ้โหเขาก็หูมายำได้กะยินแต่เสียงโทรศัพท์
เออเดี๋ยวลมกับบ่าวแล้วมันจักเนาะสาวโสดจ้ำ สาวไม่ห้างพี่น้องเนาะ <laughs> เอออย่าแล้วนี่เนาะ จะนอนของบุญทวีบ่
โดย
อืม กินแล้วข้าวเช้า
เอานะกินแหละ
กินกับหยัง
กินข้าวจะเป็ด
กินข้าวกับจมเป็ด
เด้อ
เอ
เป็ด
อ
เอา
อืม น่าจะกลับมาแล้วสิ
เออ
ปะ เอาอันนี้ เอาเพอไว้เอาเพอเนี่ย
อืม
ไว้ แบ่งกันกินเด้อ เด้อไปต้มแบบเพื่อพาเห็ดหาเด้อบอกไม่สุกเด้อ
จะได้ เลย
ไปไปหาลาผูกไป ไปบอกเล่าว่า มันต้มคือเก่าไม่แล้วแล้วให้เราต้มให้กิน สองถุงพี่น้องเราว่าให้ครับแต่ว่า แต่ได้ว่าขายในห้างประมาณสี่ถ้วยให้พิเศษว่าซั่นซะเนาะ
มีซุปเอาเพอ ยังไม่ทันต้มเลย
เอ้ย
เมื่อไหร่เราจะจะต้มเอาเอง
เออไว้ไว้กินตอนเที่ยงตอนแลงก็สุดแล้วแต่ อ่า แล้วแต่เจ้าสิกินตอนใด
น้ำกินสิเบิดวะ จอกน้ำกินเดี๋ยววะ
อ่า ฮะ
ก็พี่พี่ก็
จ้ะ จ้ะ กินน้ำกว่า
อืม อ่า แซ่บบ่
เดี๋ยว นี่ก็เจ๊
ยังถือแก้มนี่
นะ
เป็นบาทบ่นี่
เป็นแม่นติ
อืม กระเจยัง
กระเจ้พามาแต่ไทยเมื่อคืนนี่
ขับมาแต่ไทยอีกโอ้
หอกเฮาเองเลย
หักแล้ว
สื่อเฮา
ซื้อเจ้าอีก อืม
ของเฮาแล้วสิไทยเฮาสิหายละ
เออมีแต่กระแจบ่คนถามหายคืนนี่
มีกระแจ้แล้วก็ไอ้โคมไอ้บี้
ไอโคมไอบี้
เลยไอ้บี้ก็ได้วลี่ก็ได้เมื่อคืนนี้
เอ อ ไอโคมอีกแล้ว
เลย
อ่า อืมบานิวได้ได้บ่
วันนี้เรที่เขียบมุง
มีได้แต่เข็มหมู
เลย
ง่ายได้สัก
<laughs> ยังไม่ได้
ง่ายบ่ได้ แล้วแหละสาบานนี่เนาะ
เขาบ่เห็นชื่อเจ้า
บ่เห็นซื้ออ้ายซ้ำ เอ้า อืม
อืม มีสองกล่อง
มีสองกล้อง
เลย
เพิ่นกอกเพิ่นเปิดจะกล้องมาซะ
สองเลย
เปิดเบิดสองเลย แต่บ่มีชื่ออ้าย
เลย เลย
เอ้า บ่ได้หมู่ซ้ำเจ้าฮะ
เฮาหลายกว่าหมู่สุดเฮา เลย
จะได้ยังไงเจ้า
เฮาได้เขียบหมูแล้วก็ปิโป้
เขียบหมูปีโป้
เลยเฮา
เออ เอ้คนพิเศษสิเนาะได้หลายกว่าหมู่ แบ่งง่ายแม่ซะง่ายบ่ได้นะหมู่ ฮะ
เฮาจากภาษาแล้วป้าเมียนไม่ใช่
อ่า แบ่งง่ายได้บ่
ได้
ได้ ให้เบิดได้บ่
ได้ ยังหลายอยู่
เอาแท้ บ่แท้
เลย
เจ้าสิกินหยังคันให้อ้ายเบิด
โอ้ ฉันเอาเมื่อยังกิน
อ่า
ผู้สูกินแบบนี้
เออเพิ่นฝากมาให้เนาะอ่า
ก็แจ้อันนี้เชิญถูกรอดบรุษเลย
เชิญทุบกบรุษ
เลย
เอาใส่ไว้ดีลูกมันหาจ้องเหตุเสียเจ้าเห็นคนขี้ลืมหาเราลืมใจเพิ่นเอ้ากระแจไปใช่วะอีก อ่า ใช้บุญทวีเพิ่นมาแล้วบ่ไปใช่
มันได้เปิด
ใช่เออ บ่เห็น อ่าบ่นอกพี่ซะ
ตาย
อืม
เดี๋ยว
ถ้าไว้กระแจบุหรี่มันไปมันเทีย
นั่งนี่ละ
เออ
ลอยขา
ฮะ
ลอยขา
ลอยขาเห็ดมีซักคือยังบ่เห็ดอีซัง
ยาว นางเรียน
เออ ตื่นนอนมาก็ว่าลอยคา อืมตกไปนอนเนาะ สิเบิดแหละกองหนึ่งเนาะ
โอ้ย
เออจักสิพอบ่พอพี่น้องเอ้ย
พอแล้ว
บ่พอดอกติ
พ่อ
อืม
พ่อหน่อยหนึ่ง
เออ มาแต่ไสครับ
ได้ได้ออกหน้า
ฮะ
นั่นก็ไปต่ออยู่นะ
เออมาแต่หน้าปกต่อเออไปยังหน้าปกต่อนะ
ก็คือเขาไปแกงยึดนี่แหละพากันนอนเลย
เราจะไปแกงเบ็ดแต่พากันนอนเลย บ่ได้แกงหัวเบ็ดซับ
แกง
อ่า จะมาตอนใดจะมา
มาเอามันอีก
มากินนี่เออบ้านไปซื้อเป๊ปซี่กินครับ เออ อายุเร็ว
เดือนสิบเก้า ปลาหิน
อ่าหินแหละนะ ตัวบ้านบ้านบ้านเจ้าเอิ้นแก้วบ่
อืมเหรอ
ฮะ เบิ่งยังถือกันเฮียเหมือนตีกับแมวบ่
ใช่
เด็กเต็มหน้าเลยนี่เป็นบาสยิกมันบ่ ตีกับแมวบ่
<laughs> โอ้ย
อ่า
ตีจะแมวแมวไปชี
ฮะ
บ่แม่นตีจะแมว
บ่แม่นตีกับแมว
จะมีอะไรนะ
ยังไปพี่ก๊อตได้จัง เป็นเป็นหอนทรายกัน ฮะ
เก็บปูน เขาไปเองเก็บปูน
อ่า
ไปไปไป
ไอ้ไม่ใช่ไหม
เลยเลยไปเลยไปเลยเดี๋ยวไปนำ
เห็นไหม
ไม่ใช่เก็บปูน
ไปใช้ไม้กับคอ
อืม
นี่พี่น้องเนาะไปเบิ่ง
แล้วบอกให้มาไปเลย
ข้างในก็เพิ่นสามหอดใส่แล้วพี่น้องเอ้ย
ว้าย เก็บแบบนี้นะปูน เขาเหมือนเก็บเป็นเลยเด้อ
เอา ดูว่าจะไปคิด
อืม
เขาเก็บปูนง่ายๆสิดอก
เอาเก็บที่คู่มึง
อ่า
เก็บที่คู่กับไปปั้น ก็สิปั้นตัวนี้แล้วห้องน้ำไม่ครับ
อืม เจ้าก็เก็บซอยเฮาเลย
แล้วเหยียดคออยู่ครับ
คือว่าห้องสุดท้ายเนาะภายในเนาะ
เนี่ย
มื้อนี้นี่แล้วบ่นี่
เหตุการณ์กันในนั่นแหละ
<laughs> แผนการก็จะให้มันแล้วมื้อนี้แล้วติภายในเนาะ เพราะว่า
เพราะได้ชายได้ยังผู้ช่วยได้ไว้กับเฮาผู้ขึ้นกับพระ
เอ่อ
ได้แล้ว
แล่นกอยปูนแน่จับ ตักน้ำแน่เรา
อ่า แต่ว่าคือสิทันอยู่เบิ่งทรงมื้อนี้เนาะ
แทน
พานี่ก็ขึ้นเรียบร้อยแล้วเนาะ
ขึ้นแล้วแห้งแล้วขึ้นป่า
อืม
ปันปันแล้ว ได้ตัวนี้แล้วนะ
อ่า อืม
เอาเอาไว้ก่อน
รู้จัก
เอาเอาขึ้นก่อนมันเลยไม่เอา เออเก็บ
สีเจ้าคือบ่ออกไปนอกก่อนใส่ผ้า
รู้จัก ภาษาเราเป็นกระเทยแหละ
ฮะ
โอ้ฉ่ำอ่ะ
ผู้สร้างเป็นกระเทย
จะว่าไม่ได้ชอบลำกินบอกแดงๆ
ได้ก็ อ่ะถือหยังใส่แล้วใส่หยังอะนะ แม่ต้องกินเลือดมาบ่จ๊ะ
พ่อแม่นแล้วใส่สติ๊กไม่ชุก
ฮะ ใส่กระติก
โอ้สติ๊กเจ้าแล้วสติ๊กเจ้าต้องแตก
เออ อืม เออเข่าฉันก็ย่อเรียบร้อยติ
โอ้ยก็ยุ่งออกไปเช่าคุณ
เออ
เมียน
หากระสังเกต
เอาเขามีปลาหมิ่นใช่ป่ะ
เออเจ้าก็ยังบ่ฮู้ซ้ำ
หน่อย
น่ะ ตื่นสวยไปจัก
เขาก็ยังเห็นว่ากองเขาเขาอย่างรอบสิบรอบเลยเนี่ย
เออ อ่า
เขายังหาบ่เห็น
อ่า ไว้นี่ติ
นี่ค่ะถึงกล่องของเจ้า
อ่า
เมื่อคืนนี่แล้วแต่วันนี้เราใส่เพ ดอกไผ่ให้มันแจ้ง
อ่า
จะเปิดเบิ่งมันสดจะได้
อืม ตัวเข่ากับเพิ่นย้ายมาไว้พี่พี่น้อยใช้อาหารแมวนี่เบิดแล้วบ่นี่คือบ่ไหวแนวนี้
อย่า ยังบ่เลี้ยงอ่ะ
บ่ได้เอามาให้บ่นี่กะ
บ่แม่น
เอ้า
เลี้ยงเรามาปะเมียนอยู่นี้เลย
เอ
แล้วว่าจับเอาจังงายเลย
อ อ่า
นี่อยู่นี่นะของกิน หอยฉลาบอยู่
อืม
เออ มะขาม
หืม
มะขาม
มันคามยัง
จะมีบ่มะขาม
บ่มีแล้ว
นี่น่ะเจียว
แจวยังเหรอ
เจียวเจียวฝากมาจากไทย
โอ้แจวก็ฝากมาจากไทยอีก
นี่น่ะเครื่องปรุง
อ่า
เสียบหมูนี่ โอเค
อืม
เอา
จะกินบ่นะ
เอาตูด เจ้าตูดเหรอ
บ่
ตูดน้ำให้
แวะจะกินตอนเที่ยงตอนยังก็จะกิน กินข้าวก่อนบ่เอาไว้
เอาให้เจ้า
ขอบใจเอาไว้โลด
เอาให้ ยังบ่ให้อยู่เอาให้
เออหลายกะหลายเอาเอาไว้ก่อน
เอาให้เอาให้
ช้างอ่ะนะ
เอาให้เจ้า
จะให้อ้าย
เลย
เออบ่เป็นหยังขอบใจหลายๆเอาไว้ก่อนแล้วเอาจะเอาเอาเอาไว้ก่อนไว้กินน้ำกันนี่แล้ว
เอาให้ เอา โอเค ตรงนี้
เออเราหยอกเจ้าซื่อๆเอาไว้ใส่ถุงไว้ไว้จนมันเหี่ยไว้
บ่เหียดอก
อื
เอาจังหวะนี่
เออ เพื่อนน้องสายฟ้าก็ได้รับข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆพี่น้องเนาะ
เออนี่ก็ ทำห้อนไป
ฮะ
หากินก่อน
กินยัง ยังอ่ะไมโล
แล้วก็แล้ว
ไมโลเอ
เลย
อ อ่าตัวสายฟ้าก็มีข่าวดีเข้ามาเรื่อยๆพี่น้องเนาะ อ่าเรื่องเงินเรื่องซานก็เข้ามาตลอดพี่น้องเอ้ย คือนี่คือว่าให้นายลี่เพิ่นมอบเงินให้บ่
เอา เลย
เออเท่าไรน่ะ
เราก็ลืมนะ
ลืมนับ
เลย
อืม
แล้วเราก็ฝากไว้แล้วเราคือเก่า
อ่าจื้อว่าตอนนี้จะผากเงินไว้นำไผนี่
น้ำเจ้า
อ่า น้ำไม้เท่าไร
น้ำเจ้าสามแสนมันวะ
สามแสนเท่าไร
<laughs> ลืมเลย
ลืมอีกเลย เป็นความจำฉันบ่สายฟ้านี่ เอฟ ซี เพิ่นน่ะนิดนึงก็ลืมบ่
อืม
เออ
แบบ
น้ำไม้ก็น้ำไผอีก
น้ำบะนิ่วน้ำบ่วะ
อ้าว จำเจ้าแล้ว
เออเนาะน้ำบะนิ่ว
ต้องจื้อได้จะผากเงินไว้น้ำไผจ้อยเพิ่นนั่น เออเอาไปเลยได้
น้ำบะนิ่วน้ำ
เรานิ้วน้ำแล้วก็ไผอีกมันนี่
เลย แล้วก็ บอลี่แล้วก็เบิด
น้ำบริน้ำ
แล้วบอลี่แล้วเขาก็ห่อไว้น้ำเราเลยแหละเพราะว่าเราชีซอยเราฉีดเพื่อนหาเลย
เออเอาไว้ประสบอ่า เอาไว้อันสมทบเพเทือนเลย
เลย
เออ
เอ้า กินผลละ
กินรสให้ให้เจ็บคออยู่ไอ้บ่กินไมโล
เอ้า
ให้บ่มักกินไมโล
กินไม่กินแซ่บ
เออบ่สู้ได้กินไมโลไมเลนี่ น้ำไม้ยังยังเหลือสามแสนกับแปดสิบปลายพันเด้อเงินเจ้าฮะ
เลย
เออจะจะได้จะจะซื้อหยังก็บอกง่ายเด้อขนาดอยู่ตัวขนาดบ่อยู่ไอ้นิวอยู่จะอยากได้หยังเจ้าก็บอกเพิ่นเด้อ
เลย
อยากกินนั่นกินนี่ก็บอกเพิ่น เออ
โคตรหนาว
ฮะ
ฮ้อน
โย
ฮ้อน
เริ่มแปลกได้คนหนาวว่ะเบิ่งแน่ใส่เสื้อแขนสั้นนี่ ฮ้อนหัวจะแตกมื้อนี้ เที่ยวฮ้อนเที่ยวหนาวอยู่โอ้ถือว่าสายฟ้านี่ สุขภาพแข็งแรงนี่พี่น้องเนาะแบบ อ่าอากาศเปลี่ยนก็บ่เป็นหยังเชยเนาะเพิ่นเนาะ ซุมไม้นี่ไข่แซวๆไข่เบิดทีมงานสายฟ้าบ่เป็นหยังเชยวะ แม่สุกก็ไข่ไปแล้วกันเนาะ
อืม
เพื่อคนแข็งแรงไปออกมาพี่ไป
เอายังว่าอยากเป็นไข่
เรื่องเพิ่นเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานพี่น้องเนาะ
หากินเมโลต่อที่ครัวแซ่บได้
กินไมโลบ่ ใช้เพิ่นนอนอยู่นี่บ่คืนนี้
ได้
อืม โลก็ง่ายไว้นี่หน่อย
โอ้ยเอ้ย
อืม
โอ้เปียกมาเลย
เรียกอะไรอีก
อ้าวเนื้อน้ำแล้วเฮ้ย
ทาสีมันก็โอเคอยู่มันก็งามอยู่พี่น้องเอ้ย
อย่าเฮ็ดหมู
เอามือก็ออก
เพื่อนเล่น ใส่สภาพไปใส่เลย อืม
ออกมาได้ละ
ฮะ
ออกมาได้ละ
ออกมาได้เลย
อืม กินเลย
ฮะ กินรอดจ้ะกินรอด
หาน้ำหาก่อน
อ่า อ่ากิน
ถอกไว้ก่อนแล้ว
เหรอ
เฮ้ยถอกไปที่บนน้ำเลย
นี่หล่อนี่เนาะ
ถอกไปก็ได้เก็บคุณมีบ้านตอนจะถอกไว้ตอนถอกไว้ยังไงพอห้องแล้วคุณเด็ก โอ้
อืม
กินเลย
เห็นบอกปูนกองมาอย่างในกระสอบ โอ้โหเก็บของคนรถ
อ่า
โอ้โหเก็บของบนโลด
เริ่มปั่นแล้วพี่น้องฟ้านะเนาะ อืม คือว่าพานี่ก็สำเร็จเสร็จสิ้นพี่น้องเนาะทางหน้านี่ คือว่าแล้วแล้วพี่น้องเลย <laughs> เออ เบิ่งน้องบัดไซที่พายางเบิ่งเด้อ สิลองดาวเบิ่ง สองพานี่ก็ประมาณมื้อหนึ่งก็จักว่าแล้วพี่น้องเนาะสองพานี่ อ่าบางเทื่อก็คันคันสิได้เลยเนาะคันว่าคอนทรายแล้ว นี่ก็ประมาณอีกมื้อหนึงนี่ ฐานนี่เนาะ นี่ก็พาทางหน้านี่อีกพี่น้องเนาะ ตัวนี้ กับตัวนี้ก็ประมาณอีก มือหนึ่งสองมือ เนาะ สองมือสามมือ พาเบิ่งที่ว่ามันยังเหลือนะพี่น้องเนาะกะกะกะไว้ ประมาณประมาณนะแบบเนาะ <laughs> พอมันก็ยังเหลือตัวนี้อีก สามสามสามผาสี่ผาทางหน้า เออสี่ผา ตัวนี้อีกนี่พี่น้องเนาะหาผาตัวนี้นี่ ห้าหก เจ็ด เจ็ดแปดผาพี่น้องเนาะ กะว่าคันว่าบ่มีหยังผิดพลาดเนาะคันว่าได้เฮ็ดต่อเนื่องก็ คือสิบ่เกิน อาทิตย์หนึ่งพี่น้องเนาะ อ่าอาทิตย์หนึ่งคือว่าหาหกมื้อนี่คืออีกหาหกมื้อคือสิแล้วพี่น้องเนาะสำหรับการสาบเฮาเนาะ ต่อไปก็น่าจะเป็นอ่าเทพื้นอะไรพี่น้องเอ้ยเนาะ เออคิดว่าพี่น้องเอ้ยเพราะว่างบทางไอรีก็ ยังอยู่พี่น้องเอ้ยเนาะสำหรับเทพื้นน่าจะได้อยู่พี่น้องเอ้ยเนาะ เออเทพื้นเข้าบาน ติดกะโล ตามขั้นตอนมาสั้นซะพี่น้องเนาะอ่ามีแต่ว่าคลิปนี้ก็คือจะประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้ออัปเดตให้เบิ่งคร่าวๆก่อนนะพี่น้องเนาะก็เอาเพิ่มมาให้ทางน้องๆสายฟ้าแล้วก็ทางพ่อตางเพิ่นนำพี่น้องมื้อนี้เนาะ ให้เพิ่นพอได้อยู่กินพี่น้องเนาะ เอาอยู่ดีมีแฮงเบิดสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยนำหลายขอบขอบบุญขอบคุณพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมคลิปน้องพัดสายและเป็นกำลังใจมาให้โดยตลอดนะพี่เนาะสำหรับคลิปนี้ลำลาไปก่อนแล้ว อยู่ดีมีแฮง ร่ำรวยเบิดสุขุสุคนเพียงเนาะอย่าเจ็บอย่าจน อ่าสุดท้ายนี้เขาก็คำว่าสบายดีสบายดีพบพ้อกันคลิปใหม่เลยพี่น้องเด้อ